สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมได้มาเยือนครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณ น้ำพุฮะ มหาชัยกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมารู้จักร้านร้านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นร้าน ของหวานนะครับ ขนมปังครัวซองนะครับคาเฟ่นะฮะสายของหวานไม่ควรพลาดนะครับ กับร้านนี้เลยฮะ AM Croissant นะฮะวงเวียนน้ำพุมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ จะขายดีขนาดไหน จะน่ากินขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าไป
สวัสดีนะครับ
ไออันนี้คือ อันนี้คือครับ
อ่าเป็น plain ครัวซองชิ้นใหญ่ชิ้นละห้าสิบบาทครับเป็นเนยฝรั่งเศสครับชิ้นเล็กชิ้นละสิบแปดบาทเนยนิวซีแลนด์ครับ
เอาเอาอันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วเอา stick สอง
ได้ครับชิ้นใหญ่หนึ่งแล้วก็ stick สองได้ครับ ไปโรงพยาบาลมหาชัยอ่ะหกเจ็ดศูนย์อ่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แมนชั่นครับ
พี่แมนชั่นเนาะครับ โอ้โห ขายดีมากเลยนะครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับ ชื่อร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
แอมครัวซองครับ
แอมครัวซองนะโอ้โหมีอะไรบ้างครับผม
ครับ ก็ร้านเรานะครับก็จะมี ครัวซองครับเป็นมินิครัวซองครับเอ่อแต่งหน้าเริ่มต้นชิ้นละสามสิบห้าบาทครับผมแล้วก็จะมี Danish ครับแล้วก็มีพายต่างๆครับผม
ครับผม
ข้างล่างก็จะมีทางนี้ก็จะมี choc chip stick ชิ้นละสิบห้าบาทนะครับ อ่า plain ชิ้นเล็กนะครับชิ้นละสิบแปดบาทเป็นเนยนิวซีแลนด์ครับชิ้นใหญ่นะครับครัวซองเนยสดชิ้นใหญ่ชิ้นละห้าสิบบาทเป็นเนยฝรั่งเศสครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่จากร้านเรานะครับชื่อว่ามาริทอสโซนะครับอันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ครับ
ครับผมกี่บาทครับเนี่ย
อ่า ชิ้นละ สี่สิบห้า บาทครับไม่แพงครับ
สี่สิบห้าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับผม
ครับผม
น่าน่าทานมาก
<chuckles> ขอบคุณครับ
นะครับผมอันนี้ทำเองเลยไหมครับ
ทำเองครับ ครับอบเองครับผม
อืม โหน่ากินมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อืม อันนี้แบบว่าดูแบบว่าเหมือนเบเกอรี่ในคาเฟ่ดังๆ คาเฟ่หรูๆเลยนะ อันนี้เรื่องจริงแล้วราคาไม่แพงนะครับ
ครับ
เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเนาะ พวกครัวซองสามสิบห้า
ใช่
บาท คอฟเฟอร์ก็ หกสิบห้า บาทนะครับด้านบนนะครับผม
ใช่ครับ
อืม อันนี้เปิดขายยังไงครับผม
ก็เปิดขายวันเสาร์อาทิตย์ครับ ประมาณบ่ายสามถึงประมาณสองทุ่มครับ
บ่ายสามถึงสองทุ่มเสาร์อาทิตย์แค่นั้น
ใช่ครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เรายังทำงานประจำกันอยู่ครับ
เองครับผม อ๋ออันนี้คือเป็นงานอดิเรกวันหยุด
อันนี้เป็นอาชีพเสริมครับ อาอดิเรกครับผม
เรามาทำโอเคครับผมอืม
ใช่ครับ
นะครับ ก็มากันได้นะครับผม เสาร์อาทิตย์นะครับ บริเวณวงเวียนน้ำพุนะครับ มหาชัยสมุทรสาครนะครับ อืม นะครับ ก็มีสายของหวานนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผม
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตฝากเพจด้วยนะครับ มีเพจ เฟซบุ๊ก Instagram นะครับ TikTok เราก็มีครับ search ชื่อตามนี้ได้เลยครับ
ครับผม ตามนี้เลยนะครับผมแอมครัวซองนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับ
ครับขอบ ได้ครับ ได้ อ้าว ดิปให้เขาเหรอ Nutella อัลมอนด์ครับ ช็อกโกแลต Nutella แล้วก็ดูเอาถั่วอัลมอนด์ครับผม วันหนึ่งหน้าหนึ่งเราก็ทำมาสักประมาณ ยี่สิบ ชิ้นอะไรแล้วแต่วันครับ
อืม
ครับผม
น่ากินมาก แล้วแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยหน้าเนี่ยเยอะมากเลย
ครับ จัดเต็มให้ลูกค้าเลยครับ
ครับผมครับ
ก็ปกตินะครับ ร้านเราก็มีสองสาขาครับ สาขาแรกที่วงเวียนน้ำพุมหาชัยนี่ครับ เปิดวันเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายสามถึงประมาณสองทุ่มนะครับ แล้วก็ร้านเราก็มีสาขาที่สองครับ อยู่ที่ตลาด World Market เลียบคลองทวีวัฒนาครับ เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ช่วงเวลาเดียวกันครับ ตั้งแต่บ่ายสามถึงประมาณสี่ทุ่มครับ ครับ ยังไงก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ AM Croissant ครับ ฝากติดตามเพจ Facebook Instagram TikTok ไอ จี ด้วยนะครับ ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้นะก็ ฝากทุกคนนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับเต้ยมาเยือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะเต้ยมาเยือนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอไปด้วยนะครับ แอมครัวซอง